ตอนนี้นะคะเราใกล้จะถึงเมือง Cannero กันแล้วนะคะ อยู่ด้านล่างเพื่อนๆนั่นเอง
Hope is like a star shining bright, leading us through the darkest night. In the face of challenges and strife, hope gives us
ที่เมืองต่อไปนะคะคือเมือง Cannero นะคะ เมืองนี้นะคะจะดังเกี่ยวกับเรื่องการเดินในสวนสาธารณะนะคะ ซึ่งเขาจะมีเป็นสวนนะคะที่เรียกว่า walking park นะคะ อยู่ให้เพื่อนๆได้เดินนินอยู่ทางฝั่งที่เป็นด้านริมทางตะวันตกนะคะ แล้วนินก็จะเดินจากทางนี้นะคะ ไปทางตะวันออกนะคะ
บริเวณนี้นะคะเรียกว่า Spiaggia di Cannero นะคะ หรือว่าชายหาดแห่งเมือง Cannero นี่เอง ซึ่งติดตั้งอยู่ติดริมทะเลสาบ Lago Maggiore นะคะ โดยที่ในบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีกิจกรรมที่ทำกันก็คือจะเป็นการว่ายน้ำพายเรือและการล่องเรือของเหล่าชาวแคมปิ้งทั้งหลายนะคะ ในบริเวณนี้นะคะก็จะมีเป็นคล้ายๆกับอพาร์ตเมนต์ที่เพื่อนๆสามารถที่จะมาเช่าอยู่ หรือไม่ก็เป็นโรงแรมแบบอพาร์ตเมนต์นะคะ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะมาใช้เวลาตรงนี้ได้นะคะ ถึงว่าเป็นหนึ่งสถานที่นะคะสำหรับคนยุโรปที่นิยมมากันโดยไม่ไกลจากสวิตและ Italy มากนะคะ
the strength to carry on. Hope for a better tomorrow. Believe in the power of dreams. With hope in our hearts, we can overcome anything. The future. The future H.
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินอีกฝั่งหนึ่งนะคะของตัว
The future eight, the future eight. Hope for a better tomorrow. Believe in the power of dreams. With hope in our hearts, we can overcome anything. The future.
ฝั่งด้านนี้นะคะ ที่บอกว่าเป็นร้านอาหารนะเขาก็จะเห็นว่ามี อ่าเขาก็จะมีการตั้งโต๊ะเนี่ยนะคะ อยู่ริมทะเลสาบกันนะคะ และถนนนี้ก็จะเป็นถนนที่มีการเดินเล่นได้ด้วยนะคะ ไปจนสุดทาง
Oh, Mm, the future.
วันที่นินไปสำรวจนะคะคือวันอาทิตย์นะคะ วันนี้มีการจัดตั้งขายของพื้นบ้านด้วยนะคะ
Hope is like a star shining bright, leading us through the darkest night. In the face of challenges and
ตรงบริเวณนี้ไปนะคะ ก็จะมีร้านอาหารนะคะ เริ่มตั้งอยู่ แต่ร้านอาหารที่นินลองไปทานก็คือร้านอาหารที่ชื่อว่า Ristorante Europa นะคะ ซึ่งร้านอาหารร้านนี้ถือว่ามีวิวที่ค่อนข้างสวยมากนะคะ ก็จะเป็นร้านนี้นะคะ แล้วก็อาหารเขาจะอร่อยดีนะ นินลองทานอยู่
strife, hope gives us the strength to carry on.
หนุ่มข้างหน้านะคะ กับหนุ่มเสื้อแดงเนี่ยนะคะ เราไปที่ไหนเราก็จะเจอเขาบ่อยมากนะคะ ในวิดีโอเด่น ด้านหน้าของเพื่อนๆนะคะ ตึกนี้นะคะเป็นท่าเรือที่เราสามารถที่จะเดินทางนะคะ ระหว่างเจนนาบิโอกับลิโนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะมารอซื้อตั๋วที่ท่าเรือนี้ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปต่อเลยนะคะ อันนี้เป็นอีกร้านอาหารหนึ่งนะคะ ชื่อว่าบาร์คาเฟ่เตรเรนะคะ
The future. The future H.
พอเพื่อนๆเดินไปจนสุดทางนี้นะคะ มันก็จะมีทางให้เลี้ยวนะคะ ซึ่งจะมีป้ายบอกเพื่อนๆอยู่นะคะ ให้เลี้ยวไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเมืองเก่าของที่นี่นะคะ จะเป็นตามตรอกซอยเล็กๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศของเมือง
The future eight, the future eight. Hope for a better tomorrow. Believe in the power of dreams.
ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีร้านอาหารบางร้านนะคะ แต่ว่าจะก็ไม่มีแหล่งช้อปปิ้งอะไรนะคะ ซึ่งเหมาะกับ
We can overcome anything. The future. Oh, mm, the future. Hey.
พอเพื่อนๆเดินมาถึงจุดนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะ เราก็ไม่เดินต่อแล้ว ทีนี้เราก็จะเดินไปทางด้านซอยนะคะ ในตึกสีส้มตรงนี้ค่ะ ด้านขวามือนะคะ เราก็เดินไปทางช่องนี้เลยนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดจอดรถอีกที่หนึ่งนะคะ หากเพื่อนๆไปจอดตรงริมทะเลสาบแล้วไม่มีที่จอดรถนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถใหญ่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถจะเดินลงไปด้านล่าง แล้วก็จะไปถึงตรงจุดของร้านอาหารที่ชื่อว่าออยโรปานะคะ
ตรงนี้ก็จะมีซูเปอร์อยู่นะคะ เป็นเอกคาฟู
โบสถ์ Chiesa di San Rocco นะคะ เป็นโบสถ์ที่ตั้งชื่อเพื่ออุทิศให้กับนักบุญซันโรโก ซึ่งเป็นนักบุญที่ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ปกป้องผู้คนจากโรคระบาดและโรคเรื้อนที่ระบาดในช่วงศตวรรษที่ สิบหก และ สิบเจ็ด นะคะ โดยในขณะนั้นการสร้างโบสถ์จริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์เป็นเพราะว่าโบสถ์หลัก Chiesa di San Giorgio นะคะ ไม่สามารถที่จะรับผู้คนที่ศรัทธาได้ ก็เลยมีการสร้างโบสถ์แห่งนี้นะคะ ขึ้นมา
The future H.
ร้านอาหารออยโรป้านะคะ เป็นร้านอาหารที่นินไปทานเนว่าอร่อยนะคะ อยู่ริมน้ำบรรยากาศดีมากเลย ก็เพื่อนๆสามารถที่จะลงไปด้านนี้นะคะ เป็นทะเลสาบ
Believe in the power of dreams. With hope in our hearts, we can overcome anything.
เมือง Cannero นะคะ จะเป็นหนึ่งในเมืองที่นินคิดว่านินแนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวนะ เพราะว่าบรรยากาศสวยเมืองดีอาหารอร่อย มีกิจกรรมให้ทำเยอะเดินเล่นในเมืองก็ได้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะนั่งเรือจากที่นี่นะคะ ไปที่คานาบิโอก็ได้ถ้าในกรณีที่เรามาจาก Cannero ก็นั่งเรือมาที่ Cannero ก็ได้นะคะ ไม่ไกลมากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเมืองต่อไปกันดีกว่าค่ะ